มาดูเหรียญสองพันสี่ร้อยเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเราเจอเหรียญเก่าเนี่ย เราจะดูอะไรดูยังไงว่ามันน่าสนใจ โลหะแบบนี้เนื้อแบบนี้เออเห็นไหม ชอบไหม เนี่ย เหรียญเนี้ยเก่าจริงหรือว่าแกล้งเก่า เออนะ เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญ ขอบกระบอก หรือว่าเป็น เป็นขอบตัด เนี่ยเราเรา นะ เราไปหาเหรียญขอบกระบอกนะเหรียญจปรเหรียญพระสยามเทวาธิราชเนี่ย มาศึกษาดูนะครับ อ่าแล้วเราก็จะทำความเข้าใจ นะ ตัวหนังสืออักขระยันต์เนี่ยนะมันเป็น มันเป็นอะไรมันเป็นแบบถอดหรือว่าแบบแกะสดนะครับเพราะเหรียญยุค สองพันสี่ร้อยหกสิบ กว่าๆนั้นน่ะ นะ ไม่มีเหรียญถอดพิมพ์นะครับเป็นเหรียญที่เกิดจากกระบวนการผลิตแบบ แกะสดทั้งนั้น นะครับ อ่าแล้วคุณคุณดู เนื้อเหรียญอย่างเงี้ยนะเทียบเทียบเนื้อเหรียญอย่างเงี้ยทองแดงแบบเนี้ย นะ นี่ สวยนะอ่า โอเค